สวัสดีค่ะเด็กๆ เมื่อครั้งก่อนนะคะ คุณครูก็มีการบ้านให้เด็กๆก็คือ ให้เด็กๆวาดภาพและลองเล่าซิว่าตัวเองเนี่ยอยากจะได้อะไร โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะแพงหรือจะถูกยังไงใช่ไหมคะ ทีเนี้ยมีเด็กๆวาดมาให้คุณครูสองคนก็คือน้องแอชลี่กับน้องเบลเนาะ น้องแอชลี่ก็บอกอยากได้จักรยาน แล้วก็รองเท้าผ้าใบเพื่อที่จะไปถีบจักรยาน ส่วนน้องเบลก็อยากจะได้รถเข็นของเล่นที่เป็นรถเข็นตุ๊กตา ทีเนี้ย เด็กๆคะคนทุกคนก็มีสิ่งที่ตัวเองจะอยากได้ แล้ว คนก็เลยอยากจะได้เงินเยอะๆ เพื่อที่จะไปซื้อสิ่งของที่ตัวเองอยากได้ถูกไหมคะ ทีนี้ เรามีวิธีหาเงินเยอะแยะเลย เช่นไปทำงาน หรือ ไปขายของ แต่ก็มีเด็กบางคนใช้วิธีที่ไม่ถูกต้อง ไม่ซื่อสัตย์ในการไปหาเงิน เช่นไปขโมยของของคนอื่น อยากจะได้อะไรไปขโมยของเขามา อยากจะได้เงินไปซื้อของก็ไปขโมยเงินคุณพ่อคุณแม่มา หรือ เวลามีสตังค์หล่นหรืออะไรที่ไหน ก็ไปเก็บมาทั้งที่ไม่ใช่ของของตัวเองเนาะ ถ้าหาเจ้าของไม่เจอก็แล้วไป แต่บางทีเนี่ยเจ้าของอ่ะเขาเสียใจเขาอยากได้ตังค์ของเขาอ่ะเขาหาเงินมายากลำบาก แต่เราก็ไม่คืนเขา อันนี้นะคะเด็กๆก็เรียกว่าไม่ซื่อสัตย์เนาะ วันนี้คุณครูก็มีนิทานของเด็กผู้ชายคนหนึ่งก็เขาเนี่ยไปซื้อของให้คุณแม่ แล้วปรากฏว่าคุณป้าที่ขายของให้เขาเนี่ยทอนเงินผิด เงินเนี่ยก็เหลือกลับมา เขาก็เลยคิดในใจว่าเฮ้ยถ้าฉันเงินเหลือขนาดนี้ฉันเอาไปซื้ออย่างอื่นได้เยอะแยะเลย ฉันไม่ต้องบอกแม่ และฉันก็ไม่ต้องไปคืนป้า ฉันก็จะมีเงินใช้ อ้าวเด็กๆคิดอย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้ค่ะ วันนี้คุณครูมีนิทานเห็นไหมคะ นิทานเรื่อง ตังทอนตังทอนนะ นิทานเรื่องนี้เนี่ยได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของบริษัทนามีบุ๊กนะคะ คนที่เขียนเรื่องนี้ชื่อว่าก้องเกียรติ กองจันดีนะคะอ้าวเขียนด้วยแล้วก็วาดรูปด้วย เราไปอ่านกันเลยค่ะ ตังทอน ในวันหยุดแม่มักจะทำอาหารแสนอร่อย โจ้จ๊ะช่วยไปซื้อผักให้แม่หน่อยนะลูก แม่บอก ผักกาดราคา15 บาท ทอน5 บาทนะลูก โจ้รับเงินมาจากแม่20 บาท ต้องทอนเท่าไหร่คะเด็กๆ ทอน5 บาทนะ โจ้รีบเดินไปที่ร้านขาย ผักหน้าปากซอยที่แม่ค้า คนนี้แม่มักจะมาซื้อเป็นประจำเลย วันนี้ร้านป้าอ้วนวุ่นวายมาก เพราะมีลูกค้ามากมาย โอ้ป้าครับ แม่ให้มาซื้อผักกาด15 บาทครับ ป้าอ้วนยุ่งมากจนทอนเงินผิด จากที่ต้องทอน5 บาท แต่ป้าอ้วนก็ทอนมา10 บาทเลย ดีจังป้าอ้วนถอนเงินผิด <laughs> ตอนนี้มีค่าขนมเพิ่มขึ้นจะ5 บาทแล้วนะโอ้ยเดี๋ยวจะไปซื้อขนมเพิ่มเยอะแยะเลย ดังนั้นโจจึงรีบวิ่งกลับบ้านเพราะว่ากลัวป้าอ้วนจะจำได้ เร็วๆๆเดี๋ยวป้าอ้วนจำได้ว่าถอนผิด ในระหว่างที่เดินกลับบ้านนั้นโจรู้สึกว่าร้อนเหมือนไฟครอกโอ้ยป้าอ้วนจะรู้ไหมนะโอ้ย โอ้ยรู้สึกเหมือนมีช้างหลายตัวมาเหยียบอยู่ทับมายืนทับอยู่ที่ตัวของโจโอ้ยปวดหัวโอ้ยโดนช้างทับเหมือนมีช้างทับอยู่เลยเขาจะรู้ไหมนะว่าเราตังเข้ามาโจรู้สึกเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว รอบกายเนี่ยเกลียดเขาไอ้เจ้าเด็กขี้โกงไอ้เจ้าเด็กไม่ซื่อสัตย์ไม่เอาตังค์ทอนไปคืนเขาโอ้ย รู้สึกหนาวสั่นทางเดินกลับบ้านทำไมถนนมันน้ำเหมือนน้ำแข็งอย่างนี้ โอ้ยอยู่ดีๆก็ร้อนขึ้นมาเหมือนเดินอยู่กลางทะเลทราย จิตใจของโจ้ไม่มีความสุขเลยป้าอ้วนต้องเกลียดโจ้ทุกเช้าที่เห็นเขาเดินผ่านไปโรงเรียนป้าอ้วนก็จะบอกว่าไอ้เจ้าโจ้ไอ้เจ้าเด็กคนนี้ไม่ยอมคืนเงิน แม่ก็ต้องไม่สบายใจไม่ชอบใจแล้วแม่ก็ต้องเสียใจทำไมลูกแม่ทำแบบนี้ ความรู้สึกทั้งหมดนี้คงเกิดจากการที่โจ้ไม่คืนเงินที่เกินมาดังนั้นโจ้จึงคิดว่าเราควรจะนำเงินเนี้ย ไปคืนป้าอ้วนดีกว่า โจ้นำเงินไปคืนป้าอ้วนและได้รับคำชมว่าเป็นเด็กดีและซื่อสัตย์โอ้โห ตอนนี้โจ้รู้สึกเหมือนกับตัวเองนะพองโต รู้สึกเหมือนตัวเบาหวิวได้ลอยขึ้นไปบนก้อนเมฆเลยแหละระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยรู้สึกเหมือนทุกๆสิ่งทุกๆอย่างรอบตัวเขายิ้มให้เขาโจ้เด็กดีโจ้เด็กดี รู้สึกเหมือนมีดอกไม้หลายดอกแย้มบานรอบตัวรู้สึกเหมือนเดินทางกลับบ้านไปบนทางแห่งสายรุ้ง ว้าว โจ้รู้สึกเหมือนเดินทางกลับบ้านเบาสบายเหมือนฟองคลื่นโจ้มีความสุขมากเลยหัวใจพองโตเท่าบ้าน แม่จะต้องรักและภูมิใจในตัวโจ้มาก โจ้มีความสุขแบบนี้เพราะโจ้เป็นเด็กซื่อสัตย์นั่นเอง จบแล้วค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆรู้เรื่องของโจ้แล้วเวลาที่เราไม่ซื่อสัตย์เนี่ยเราก็จะมักมีความกังวลใจกลัวว่าคนอื่นเขาจะจับได้ว่าเราทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ซื่อสัตย์ใช่ไหมคะทีเนี้ยเด็กๆอ่ะมีวิธีหาเงินเยอะแยะเราไม่ไปหาเราไปเอาของคนอื่นเข้ามาเราก็ไม่กล้าเอาของเขามาใช้เพราะเรากลัวเขาจะจับได้ตัวเราเนี่ยเวลาไปทำอะไรที่ไม่ดีเนี่ยตัวเราเองเนี่ยแหละเราไม่มีความสุขในหัวใจของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยความซื่อสัตย์เนี่ยจะทำให้เราตัวเบาไม่ต้องไปทุกข์ไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยเขาจะจับเราได้ไหมโอ้เราอะไม่ต้องกลัวใครเขาเลยเพราะเราเป็นแบบเนี้ย เราไม่มีก็ไม่มีเรามีเราก็มีเวลาเรามีน้อยเราก็กินน้อยเวลาเรามีมากเราก็กินมากรู้จักเก็บรู้จักใช้ไม่ต้องไปขอตังค์ใครไม่ต้องกลุ้มใจไม่ต้องหนักใจเหมือนโจ้เนาะสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะใบงานของเรา ก็เป็นใบงานที่3นะลูกโอ้อาทิตย์ที่เราเรียนมา3วันแล้วนะคะ เห็นไหมคะในใบงานนี้มีรูปอะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะลักษณะมันเป็นเหมือนผืนผ้านะคะถ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันจะเท่ากันหมดเลยแต่ถ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยมันจะยาวๆอยู่ด้านหนึ่งเนาะเพราะว่าเหมือนกับผ้าเช็ดตัวเรานั่นแหละทีนี้คุณครูก็บอกให้เด็กๆเนี่ยวาดต่อเติมเส้นจริงๆก็คือต่อรูปเติมรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะลูกให้เป็นรูปอะไรเด็กๆลองดูซิว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยมันน่าจะเป็นรูปอะไรได้บ้าง เป็นอะไรได้บ้างลูก อ้าวหนังสือได้ไหม หรือเป็นอะไรอีกบ้าน รถ เป็นอะไรได้อีกลูก เป็นอะไรได้อีกแล้วช่วยกันคิดแล้ว เป็นกล่องก็ได้เนาะกล่องของขวัญเนาะ แต่คุณครูจะไม่ทำนะคุณครูจะทำสิ่งที่มันเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเนาะเอ๊ะทำอะไรนะเด็กๆดูนะคุณครูจะวาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าอันนี้ให้กลายเป็นรูปอะไรให้แปลงร่างเป็นรูปอะไรนะสี่เหลี่ยมผืนผ้าของคุณครูเนี่ย จะแปลงร่างเป็นรูป ชแวง นี่อะไรอะเด็กๆอะไรคะ มันคืออะไรเนาะ มันคืออะไรอ่ะ มันก็คือกระเป๋านั่นเองคุณครูทำกระเป๋าสตางค์คุณแม่ เห็นไหมเห็นไหมโอ้โหสวยมาก แล้วก็มีสายคล้องด้วยนะ สายถือกระเป๋าแบบนี้เลยฟืบขึ้นไป นี่มาอยู่ข้างนี้นะคุณแม่ไปตลาดคุณแม่ก็ถือกระเป๋าไปทำงานคุณแม่ก็ถือกระเป๋าได้ นี่แล้วก็ระบายสีหน่อย ให้สายกระเป๋าเป็นสีน้ำตาล เด็กใช้สีเทียนก็ได้นะลูกมันจะได้เห็นชัดๆนะคะถ้าเด็กใช้สีไม้กับดินสอเนี่ย เวลาที่เด็กถ่ายรูปส่งคุณครูมาเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยนะไม่รู้วาดอะไร มัวแต่เดาเลยแหละต้องนั่งเดาเลยเอ๊ะมันรูปอะไรเนาะแล้วบางคนนะวาดดินสอเสร็จไม่ระบายสี คุณครูยิ่งไม่รู้ใหญ่เลย ได้สายกระเป๋าแล้วนะทีนี้กระเป๋าคุณครูจะเป็นสีอะไรนะ คุณครูอยากให้กระเป๋าเป็นสีชมพู ตรงนี้ให้เป็นสีชมพูเลย นี่ ฝากระเป๋าเป็นสีชมพูแบบนี้เลย อ้าวเห็นไหมกระเป๋าคุณแม่คุณครูมีลายด้วยนะคะ เด็กอาจจะทำดอกไม้เติมลงไปก็ได้นี่ หรือจะทำหัวใจอะไรก็ได้ให้ลายกระเป๋ามันสวยๆนะคุณแม่หิ้วไปไหนคุณแม่ก็จะได้สวยๆ เห็นไหมคะ นี่กระเป๋าดอกไม้ของคุณแม่ อ้าวอะไรอีก อยากวาดอย่างอื่นอีกอ่ะกระดาษเหลือตั้งกว้างเนี่ยเอาอะไรดี วาดอะไรอีกดีลูก อ้าวคุณครูอยากจะวาด หุ่นยนต์ สี่เหลี่ยมของคุณครูก็เป็นหุ่นยนต์ได้นะ นี่มีลูกตาหุ่นยนต์นี่มีปากหุ่นยนต์ปากแปลกๆ ปากยังไงก็ได้นี่หุ่นยนต์เราสร้างมันขึ้นมาเนาะอยากให้มีรูปร่างแบบไหนก็ได้นี่มีเสารับสัญญาณด้วย แวบนี่มีตัวหุ่นยนต์ ชวบ นี่หุ่นยนต์คุณครูมีแขนด้วย แขนแปลกๆนะเนี่ย โอ้โอ แขนกลางมากๆเลยเด็กๆนี่เป็นตัวของหุ่นยนต์ แขนงอๆแขนมีนี่โอ้โห หุ่นยนต์สวยจัง แล้วก็มีปุ่มสำหรับกดให้มันทำงาน อ้าวหุ่นยนต์ตัวนี้ ขาสั้นด้วย ช่วย หาขาสั้นเห็นไหมคะ เด็กๆวาดต่อเติมได้จนเต็มกระดาษเลยนะคะไม่จำเป็นจะต้องต่อเฉพาะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่คุณครูให้นะเด็กอาจจะต่อรูปอื่นมาอีกเนี่ยอย่างคุณครูวาดหุ่นยนต์เติมเข้ามาเด็กอาจจะวาดรองเท้าวาดรถยนต์ วาดเฮลิคอปเตอร์วาดบอลลูนอะไรก็ได้เติมมานะลูกมันอย่าให้กระดาษมันว่างแบบนี้เนาะ มันจะได้ไม่เปลืองแล้วเราก็ได้สนุกไปด้วยนะคะ